วิเคราะห์บอลวันนี้กลับมาพบกับบอลเต็ง VIP กันอีกแล้วนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนท่านใดนะครับที่กำลังหาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ เป็นที่ปลอดภัยได้มาตรฐานนะครับ สามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในเรื่องของการเชียร์ฟุตบอลที่ ไลน์ แอดส่วนตัวนะครับ ที่ แอท แอรอนทิน วิเคราะห์บอลวันนี้ผมก็ได้คัดทีเด็ดบอลเต็ง VIP ไว้ให้ทั้งหมดอยู่หนึ่งคู่ด้วยกันนะครับ จะเป็นฟุตบอลลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน จะเป็นคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตพบกับทีมเยือนโวล์ฟบวก คู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับ เจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ปัจจุบันจะอยู่อันดับ หก ของตาราง ฟอร์ม หก นัดล่าสุดฟอร์มเอาแน่นอนไม่ได้นะครับ มีชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง ส่วนทางฝั่งทีมเยือนโวล์ฟบวกฤดูกาลนี้นะครับ ฟอร์มค่อนข้างแย่มากเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับจะอยู่อันดับ สิบห้า ของตาราง อยู่โซนท้ายๆตาราง ฟอร์ม หก นัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มแย่ชนะแค่หนึ่งนะครับ แล้วก็แพ้ ห้า สี่ นัดล่าสุดแพ้รวดมา สี่ นัดติด สถิติการพบกันในคู่นี้นะครับ ผลัดกันแพ้ผลัดชนะนะครับ หก นัดล่าสุดที่พบกัน แฟรงก์เฟิร์ตชนะ หนึ่ง โวล์ฟบวกชนะ สอง และก็เสมอกัน สาม นัด แต่ว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับ เจอกันในบุนเดสลีกาเยอรมันทั้งหมด สอง นัด แฟรงก์เฟิร์ตเหนือกว่า ชนะเป็น หนึ่ง และก็เสมอ หนึ่ง ซึ่งนัดนี้จะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งที่บ้านของแฟรงก์เฟิร์ต แฟรงก์เฟิร์ตนะครับทำผลงานพอใช้ได้เลยนะครับในการเล่นในบ้าน เตะในบ้านไปแล้วทั้งหมด ห้า นัดมีชนะ สาม แพ้ สอง ยิง สิบ เสีย แปด ยิงเยอะกว่าเสีย จริงๆแล้วเนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับ แต่ว่าฤดูกาลนี้นะครับต้องแบ่งตัวผู้เล่นนะครับไปเตะฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในลีกยังทำผลงานได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็ดีกว่าโวล์ฟบวกด้วย ซึ่งโวล์ฟบวกเองนะครับ ถ้าเกิดเล่นในบ้านเนี่ยยังไม่ชนะใครเลย เล่นเกมเยือนก็ไม่ค่อยดีนะครับ เตะเกมเยือนไปทั้งหมด ห้า นัดชนะแค่ สอง นะครับ แล้วก็แพ้ สาม ยิง หก เสีย เจ็ด กองหลังเนี่ยก็ยังเสียเยอะกว่ายิงได้ ถ้าเมื่อเทียบฟอร์มกันแล้วนะครับ ฟอร์มในลีกแฟรงก์เฟิร์ตยังคงดูดีกว่า ได้เปรียบในบ้านด้วยนะครับ เจ้าบ้านดูน่าเชียร์มากกว่านะครับ โวล์ฟบวกเนี่ยเล่นเกมเยือนนัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มแย่เลยนะครับ ออกไปเยือนเบเมนนะครับ ก็ยังแพ้ไปที่ สองหนึ่ง แต่กลับกันนะครับ แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ นัดเปิดฤดูกาลเล่นในบ้านเจอกับเบเมนนะครับ ยิงเบเมนขาด สี่หนึ่ง เลยนะครับ หมายความว่าในเรื่องของคุณภาพทีมเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตเหนือกว่าเยอะนะครับ ได้เปรียบในบ้านด้วย เจ้าบ้านดูน่าเชียร์มากกว่า ราคานะครับก็เลยเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ที่เป็นต่อกว่าปัจจุบันจะเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับ เป็นน้ำ หนึ่งจุดเก้า กว่าๆนะครับ มันจะมีราคาทางเลือกให้เชียร์ด้วยนะครับ ราคาครึ่งลูกเป็นน้ำบวกสิบ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กว่าๆนะครับ ถ้าใครทันครึ่งลูกก็จิ้มครึ่งลูก แต่ถ้าไม่ทันครึ่งลูกนะครับ ครึ่งควบลูกก็น่าต่ออยู่ดีนะครับ เจ้าบ้านน่าจะเก็บ สาม แต้มเต็มนะครับ ในนัดนี้ หนึ่ง เม็ดมีแน่ ลุ้นเม็ดสองกินเต็มนะครับ จัดไปครับ ทีเด็ดบอลเต็ง VIP ในวันนี้นะครับ เชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตไปได้เลย สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะวิเคราะห์บอลเต็ง VIP ไว้ให้ทั้งหมดอยู่หนึ่งคู่นี้ละกันนะครับ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน ส่วนท่านใดนะครับที่กำลังหาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ และเป็นที่ปลอดภัยได้มาตรฐานนะครับ ด้วยระบบบัญชีบริษัท ก็สามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในเรื่องของการเชียร์ฟุตบอลที่ ไลน์ แอดส่วนตัวนะครับ ที่ แอท แอรอนทิน สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับ รวยรวยเฮงเฮงทุกท่านนะครับ ผมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ